สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกลยุทธ์นะฮะ กลยุทธ์ PLO ครับ จากสุดยอดโปรโป๊กเกอร์ทางด้าน PLO หรือ Pot Limit Omaha นะฮะเขาคนนี้คือ Phil Galfond ครับ โอ้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนี่คงต้องเคยได้ยินชื่อแน่นอนเลยนะ Phil Galfond เนี่ยเป็นสุดยอดตำนานแห่ง PLO นะฮะ ทั้งออนไลน์และ live game ครับ เขาได้กำไล WSOP ในปี 2018 จากเกม PLO ด้วยนะฮะ และยังได้กำไลชิ้นที่ 2 นะครับ ในรายการ 10,000 No Limit นะ Draw Low Ball Championship นะครับ เราเนี่ยได้นำบทสัมภาษณ์แล้วก็เทคนิคของเขามาให้ทุกคนได้เรียนรู้กัน หลังๆมานะครับ PLO เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักขึ้น ปีที่ผ่านมาในรายการ 1,000 ดอลลาร์ PLO Event ของ WSOP เนี่ยทำลายสถิติมีผู้เข้าร่วมเล่นนะถึง 1,293 คนนะครับ เยอะมากเลย Galfond เริ่มที่จะมาสนใจ PLO Tournament เหมือนตอนเล่น Cash Game และเล่นด้วย Deep Stack มีห้องให้เปลี่ยนให้เล่นได้เรื่อยๆนะครับ Phil Galfond เนี่ยกล่าวว่าเมื่อคุณ short stack คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการเล่นแบบ loose ได้ เพราะคุณมีพื้นที่สำหรับการเล่นกลยุทธ์บางอย่างที่น้อยลง และคุณควรจะเล่นให้แคบขึ้นเมื่อกำลังเข้าสู่ bubble หรือว่า Final Table ความจริงแล้วนะครับในการเล่น PLO เนี่ยคุณต้องเข้าไปเล่นในสถานการณ์ที่ต้องเสี่ยงดวงมากกว่า No Limit Hold'em 2 ใบ เพราะในการเล่น PLO นะครับมีโอกาสที่จะพลิกล็อกแล้วก็ได้กำไรที่คุ้มค่านั้นมากกว่านะครับบทจะกินก็กินเต็มเลยฮะบทจะโดนก็พลิกโอ้โหปวดใจนะครับ PLO เนี่ยถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับ PLO ใน cash หรือว่าในทัวร์นาเมนต์นะครับการ 3 bet ตอน pre flop ของ PLO เนี่ยมันจะดูแปลกไปครับ เราต้องทำความคุ้นเคยให้ได้และเข้าใจว่า PLO นะครับมันต่างจาก No Limit Hold'em 2 ใบ ผมมักจะหมอบไปกับ 3 bet บ่อยๆ ใน PLO Tournament เมื่อเทียบกับ Cash Game และผมชอบที่จะเล่นแบบรัดกุมและอย่างเต็มที่เมื่อเจอกับ 3 bet และมีไพ่ที่ดี Galfond บอกกับเรานะครับ การที่ได้ไพ่ ace บนมือนั้นต้องมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกับ No Limit Hold'em อย่างแน่นอน Galfond บอกว่าแม้ว่าเล่นใน Cash Game ผมก็มักจะไม่ re-raise เมื่อได้คู่ ace ใน PLO นะครับ เพราะเราต้องเจอกับผู้เล่นหลาย ๆ คนและยิ่งเล่นในทัวร์นาเมนต์เนี่ยยิ่งไม่ re-raise เลยนะ เพราะว่า 1. มันจะทำให้เกิดการแปรปรวนโดยไม่จำเป็นนะครับฟังไว้ดี ๆ เลยนะ 2 ครับ ผู้เล่นในทัวร์นาเมนต์จะ 3 bet น้อยลง เพราะฉะนั้นนะเมื่อเราทำการ 3 bet ผู้เล่นคนอื่นจะได้รู้ทันทีนะครับว่าเรากำลังถืออะไรอยู่ แต่ในทางกลับกันนะครับหากมองอีกแบบหนึ่งหมายความว่าคุณควรที่จะ 3 bet ให้บ่อยขึ้นใน PLO เพราะจะทำให้คู่แข่งสงสัยใน range ของเราเนี่ยแหละ แต่ถ้าคำถามนี้ไม่ไปถาม Galfond เขาตอบว่าถูกต้อง แต่ไม่ถูกทั้งหมดนะ เพราะว่าเราต้องทำการ balance ให้ดีครับใน PLO นะฮะ Galfond บอกว่า ผมคิดว่าผู้เล่นเนี่ยจะได้เล่นได้แย่ลงนะครับ เมื่อเจอ 3 bet และเล่นโดยที่ไม่ต้องถือ AA เพราะพวกเขาจะยอมให้คุณชนะเสมอ แต่การ 3 bet นั้นนะก็ยังเป็นการทำให้เราเจอความแปรปรวนโดยไม่จำเป็นเช่นกัน การลดความแปรปรวนนะเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำใน PLO นะครับ เพราะว่ามันจะยิ่งสร้างความแปรปรวนนะครับ วันนี้เราเลยมานั่งคุยกันถึงเหตุผลเทคนิคในการ call เมื่อได้คู่ ace บน flop มากกว่าการ re-raise นะครับ Galfond สอนว่านะฮะผมคิดว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันควรจะทำนะครับ แต่ไม่ควรทำบ่อย เพราะถ้าคุณเป็นคนที่ short และต้องการเอาชิปไปลงมากกว่า1ส่วน3ของ stack คุณควรคิดให้ดีๆ ถึงแม้ว่าเราจะ short นะครับ และเราลงเงินไป1ส่วน4ของ stack เราก็ยังมี fold equity อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์นะ ถ้าเหลือแค่ 5 คนแล้วเราจะเข้า ITM เป็นผมก็คงแค่ call พวกเราทุกคนนะครับต่างก็ไม่ชอบการเล่น short stack มันมีเทคนิคมากมายนะครับที่เขียนถึงการเล่น short stack ใน No Limit Hold'em Tournament นะ แต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง PLO เลยฮะ การเล่น short stack ใน PLO นะครับ เราต้องไม่ตกใจ เพราะ pot ตรงกลางเนี่ยใน 9 มือทัวร์นาเมนต์นะครับ ขยับทุกใน 9 hand มันไม่ได้ใหญ่มากนะ เมื่อเทียบกับ No Limit Hold'em นะครับ ที่มีค่า pot เนี่ยเยอะมากนะครับ ใน PLO นะเราสามารถรอได้นะ คุณจะเห็นคนส่วนใหญ่นะครับเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆทัวร์นาเมนต์เนี่ยคนที่ short เนี่ยจะรู้สึกว่าต้องรีบเล่น แต่จริงๆแล้วนะ มันไม่ต้องรีบเล่นเลยผมจะบอกให้ จบกันไปแล้วนะครับ กับเทคนิคสั้นๆ ง่ายๆนะครับในการควบคุม variance หรือความผันแปรในสไตล์ของ Phil Galfond นะที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้นะได้ทั้งใน PLO No Limit Hold'em นะครับก็ทำได้ และ Galfond เนี่ยเล่น PLO ทั้งใน Cash Game และ Tournament ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ชอบเล่น PLO นะครับน่าจะนำไปปรับใช้ได้ดีเลย ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Flip Poker กันด้วยนะฮะ